ลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ คันที่หนึ่งสองสามสี่คันที่สี่ของที่บ้านนะ คันที่ห้าอยู่อู่ซ่อมสีอยู่นะเดี๋ยวจะขับลงมาทำแหนบกับเรานะครับ เราเป็นมืออาชีพเรื่องแหนบรถยนต์ วิศวกรทำแหนบรถยนต์ครับ แหนบหน้าตาเหมือนกันความหนาเท่ากันแต่ผลิตมาจาก คนละสถานที่ คนดูแลคนละคน มาดูกันนะครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะ อันนี้คือแหนบของร้านเราอันนั้นคือแหนบที่ ติดรถลูกค้ามานะครับ หนาเท่ากันยาวใกล้เคียงกัน ผมจะเอาน้ำหนักแขวน ถ้าอันนั้นแข็งหรืออันนี้แข็งกว่ามันก็จะแอ่นตัวลงมาน้อยกว่า มาดูอันแรกกัน มาดูที่ติดรถมากันบ้าง อ่ะนี่แหนบติดรถมานะก็จะเก่าๆหน่อยนะฮะ
หนึ่งหนึ่งห้า
หนึ่ง ศูนย์ห้า อ่ะแขวนแล้วนะครับ ให้แท่นตัวนี้เป็นแทนน้ำหนักนะครับ ค่า K คือน้ำหนักกี่กิโลกรัมเคลื่อนที่ไปกี่มิลลิเมตรนะครับ อันนี้เราเอาความสูงเป็นตัววัดนะ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ เมื่อกี้หนึ่งศูนย์สองหรือหนึ่งหนึ่งสอง หนึ่งหนึ่งสองโอเค จากหนึ่งหนึ่งห้าจุดห้าลงไปหนึ่งหนึ่งสองก็ลงไปแค่สามเซนครึ่งนะครับ อ่ะเอาแหนบ Iron Horse ขึ้นไปนะครับ ความยาวเท่ากันนะอันนี้ต้องเลื่อนเข้าไปครับ เพื่อให้เป็นจุดกดเดียวกัน แขนแรงต้องเท่ากัน ค่าโค้งใกล้เคียงกัน วางน้ำหนักลงไป
หนึ่งเจ็ดห้า
นะครับ ร้อยเจ็ดกับห้านะครับอ่ะเอาน้ำหนักออก วัดก่อนนะครับ หนึ่งหนึ่งสองนะครับ เมื่อกี้ก็แสดงว่ายุบตัวลงไป สี่จุดห้า เซนติเมตรนะครับ เหมือนกันทุกอย่างตัวนี้ลงไปสี่เซนครึ่งนะฮะแหนบไปแล้ว แหนบที่ติดรถมาลงไปแค่สามเซนครึ่งก็แสดงว่ามันแข็งกว่านะ คำนวณค่า K อย่างเดียวไม่ได้นะ การวิธีการผลิต material นะครับผลิตจากโรงงานเล็กหรือโรงงานใหญ่ได้คุณภาพแค่ไหน ด้วยนะครับไม่ได้ว่าสักแต่จับใส่แล้วรถจะออกมานุ่มนะอันนี้เรื่องลึกนะนะครับ
แหนบทำไมมันนิ่มจังครับ
แหนบแผ่นบางไงพี่แหนบแผ่นบางหลายแผ่นมันนุ่มนี่มาดูกันนะครับ ด้านหน้าเนาะ นี่ แผ่นหูหนาเจ็ด แผ่นสองสามสี่ห้าหกหนาแค่หกมิลไม่นุ่มได้ยังไงนะครับ นุ่มมากเลย เทคนิคของร้านเรานะ แหนบยิ่งบางยิ่งนุ่ม แต่จำนวนแผ่นมันจะเยอะ มันจะแพง แต่ถ้าใครมีทุนนะ แหนบยิ่งบางยิ่งนุ่มครับ มาลองดูได้เลย อย่างเช่นคันนี้เป็นต้น ดีอยู่แล้ว แล้วทำให้ดียิ่งขึ้นไปอีกแค่นั้นเอง วิศวกรทำแหนบครับ ทำไม รถแหนบนุ่มล่ะนะครับ เมื่อวานก็มีคนถามนะ วันนี้ก็ไขข้อข้องใจอีกนะฮะ ช่วงล่างที่รู้สึกนุ่มนวลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแหนบสปริงถุงลมนะครับ ข้อแรกเลยก็คือ เราคำนวณค่า K นะครับ ให้แมทช์กับน้ำหนักรถนั้นๆนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นค่า K สองจุดห้า สามจุดศูนย์ สามจุดห้า ให้แมทช์กับน้ำหนักรถ เราจะรู้สึกนุ่มนวลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแหนบหรือเป็นสปริงหรือเป็นถุงลมก็ตามนะครับ แล้วโช้คเนี่ยต้องหยุดนะฮะ อาการเต้นของช่วงล่างให้ได้นะฮะ นะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นแหนบเนี่ย แผ่นที่บางเนี่ย ก็จะซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีกว่าแผ่นที่หนา ทั้งๆที่ค่า K เท่ากัน แผ่นที่หนาก็จะน้อยแผ่นนะครับ ส่วนแผ่นที่บางเนี่ยก็จะมากแผ่น จะแผ่นเยอะนะครับ แผ่นเยอะก็ต้องแพงใช่ไหม แผ่นน้อยก็ถูกลงนะฮะ แล้วก็แผ่นหนาๆนะครับ ถ้าเราเอามาให้มันงอไปงอมานะ ยืดยุบยืดยุบบ่อยๆ มันก็จะหัก แต่แผ่นบางๆมันจะไม่หักนะฮะ หรือหักช้ากว่านะครับ ให้นึกถึงสมัยเด็กๆที่เราหักลวดนะ เวลาวิชาประดิษฐ์เนี่ย เราไม่ได้เอากรรไกรตัดใช่ไหม เรามือหักลวดไปหักลวดมา หรือวิชาวิทยาศาสตร์ อ่า ที่คุณครูบอกให้เราหักลวดโดยใช้มือ เส้นเล็กๆเนี่ยมันก็จะหักยากนะฮะ ถ้าเส้นแบบโตขึ้นมาหน่อย เราหักไม่กี่ทีมันก็หักแล้วอะไรเงี้ยนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวัสดุด้วยนะ อันนั้นก็ลึกละ ลึกไปละนะฮะ ลึกไปละ อ่ะ พาปีสามออกมาด้วยนะวันนี้นะ มารับลม มารับลม
ผมเนี่ย จบมาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะ เกือบ สามสิบ ปีที่แล้วนะ ปัจจุบันก็เป็นมหาวิทยาลัยนะ มหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะฮะ ปวสมาต่อปริญญาตรีนะ แต่ว่าเป็นคณะวิศวะ ก็เลยมีโอกาสได้ทำงานในโรงงานผลิตชิ้นส่วนรถยนต์นะ ก็ตั้งแต่จบอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี ผมก็อยู่โรงงาน ทำแหนบรถยนต์มา เป็นเวลารวมทั้งหมด สิบสอง ปีนะฮะ จากสองโรงงานนะครับ ความรู้ ทักษะ ทุกอย่างเรื่องแหนบรถยนต์เนี่ยผมรู้ลึกรู้จริงนะ ผมอยู่ คิว เอ นะครับ คิว เอ นี่ก็ต้องตรวจสอบคุณภาพใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นผมจะรู้ตั้งแต่วัตถุดิบเลย ผมเป็นคนถือวัตถุดิบเนี่ยไปที่สถาบันยานยนต์ไปที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ เพื่อเทสวิเคราะห์ ส่วนผสมที่อยู่ภายใน นะฮะ ผมเอาแหนบทั้งตับเนี่ยขึ้นบนเครื่อง fatigue แล้วก็ fatigue เป็นหนึ่งล้านครั้งนะฮะใช้เวลาประมาณสิบห้าวันนะ เพราะว่า cycle คือหนึ่งวินาทีนะกดไปซิว่าแหนบมันจะทนทานได้ไหมนะ ผมดูแลชิ้นส่วนประกอบแหนบทุกชิ้นนะครับ bush rivet คลิปสี สีที่พ่นพลาสติกที่รองนะครับทุกชิ้นที่ประกอบอยู่ใน แหนบผมก็รู้ลึกถึงวัสดุที่ใช้ทำเพราะเราอยู่ คิว เอ ไงนะ ออฟฟิศไม่ใหญ่มาก ข้างๆก็วิศวกรรม ข้างๆก็ production ใช่ไหม เราก็แลกเปลี่ยนความรู้กันตลอดแล้วแต่ว่าใครเนี่ย จะสามารถเก็บเกี่ยวมันได้มากแค่ไหนนะ ยิ่งตอนที่ผมย้ายมาอยู่ที่สมบูรณ์กรุ๊ปเนี่ยผม ไปคลุกคลีอยู่กับ อาร์ แอนด์ ดี อีก <laughs> นะครับ ผมก็จะได้ความรู้เรื่องการคำนวณก็ยิ่งเนี่ยผมออกมาทำงาน ออกมาทำอู่เองนะครับออกแบบดีไซน์แหนบเองมาปีเนี้ย เป็นปีที่สิบแปดแล้วนะ แต่ผมเปิดอู่มาได้สิบห้าปีแต่ผมเริ่มทำก่อนหน้านั้นประมาณ สามถึงสี่ ปีก็หมายความว่าทำงานโรงงานไปด้วยแล้วก็เริ่มออกแบบดีไซน์ไปแล้วไปด้วยแล้วนะไปด้วยแล้ว เพราะนั้นมั่นใจได้นะครับเรื่องแหนบเนี่ยไว้ใจผม ตอนนี้เรากำลังจะ ลุกเข้าไปในตลาด โอ อี เอ็ม นะภายใต้แบรนด์ Iron Horse ของเรานะ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุนกันมาแบบ ตลอด สิบแปด ปีนะครับ ถ้าเราเข้า โอ อี เอ็ม ได้จริงๆเนี่ยก็ ทุกท่านมีส่วนเป็นแรงผลักดันให้ผม ได้เจริญก้าวหน้าได้ถึงทุกวันนี้นะก็ ขอบคุณจริงๆนะฮะแล้วก็สำหรับลูกค้ารายใหม่ก็ขอให้มั่นใจนะว่าเรา ของจริง ไม่ได้มาเล่นๆนะ <laughs> สวัสดีครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ฮะกด Subscribe มีคลิปดีๆให้ดูเรื่อยๆนะ สวัสดีอีกครั้งครับผม